ว่าอะไรวะ
เดี๋ยว action take หนึ่งสบายดีตี
สบายดี
มื้อนี้ก็อยู่กับน้องไอเดียอีกแล้ว
อย่างนี้อยู่เก็บน้องไอเดียดีแล้ว
มื้อนี้น้องไอเดียยังบ่อาบน้ำ
อยู่นี่น้องไอเดียยังไม่ได้อาบน้ำอาบแล้ว
น้องไอเดียบ่ถูแคว
น้องไอเดียวันนี้ถูแค่ถูแล้ว
น้องไอเดียบ่อาบน้ำ10 มื้อ
อาบแล้ว
<laughs> เว้ายอก ไออีหล่าอาบน้ำเด้
โดย
โอ้ไอ้บ่ได้เข้ามา 2-3 มื้อเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นแหละ ก็เว้าหยอกน้องเพิ่นว่าบ่ได้อาบน้ำอาบในที่จริงก็อาบอยู่เวลาเอื้อยๆอ้ายๆเพิ่นมาเพิ่นสิกุยเด้
โดย
เห็นบ่ เวลาเพิ่นกอดเพิ่นกุยเจ้าได้ เพิ่นกุยเพิ่นบ่มาหาเจ้าได้ <laughs> มาลงมาพาเบิ่งห้องน้ำนี่แล้วแล้วบ่ห้องน้ำ
ยังกำลังทาสี
อ๋อ ไผเห็นห้องน้ำให้นี่
รถเตียง
โอ้ บ่เตียงบ่
โดย
สุดยอดสุดยอดเจ้าสิบ่ได้แลดป๊บป้าอีกแล้วไปย่างไปเบิ่งห้องน้ำพุ่นน่ะ
นิ่ง
เสื้อโกโกวาได้นี่ โอ้ ห้องน้ำใช่นี่คืองามทีเด้นี่ ไข่เบิ่งดู โอ้แต่ดังแทบแทบพี่น้อง
ทางในนี่ทาสีขาว
ใส่ ยังบ่ได้ทาที่นี่
ยัง
โอ้มีอ่างน้ำพอเทื่อไอ้มาไอ้เมื่อยไอ้
เปิดดอกไผ่บ่ได้
เบิ่งมันบ่าเปิดให้
ยังบ่ได้มีไผ่เนาะ
อ้าวยังบ่ได้มีไผก็ให้เปิดไปเด้
<laughs>
บัดนะบ่าวมานะบ่าวเมื่อยนะบ่าวขออาบน้ำหน่อยเด้อ
อาบแล้ว
ได้บ่
ได้
โอ้ห้องน้ำเจ้าใหญ่เติบได้นี่ เอาจะเวลาเจ้านั่งเจ้าที่นั่งมาได้น่ะไปลองนั่งบ่ดูฮะ จะเป็นอยู่บ่ล่ะ
นั่งไว้
เจ้าจะขี่ใช้ผ้านั่นเลยบ่ ใครก็ ใช้เบิ่งโอ้คัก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 
มีคนเหี่ยวใส่แหละ <laughs> รู้จักคนเหี่ยวใส่
อัดไว้อัดไว้อัดไว้ก่อน โอ้ลองไอเดียนี่เว้าเปลี่ยนแต่ว่า บ่เว้าตีคนเหี่ยวใส่ก็แม่นสิเว้า ลองสัมภาษณ์อันสร้างมึงดูนี่นี่สร้างนี่ ลองสัมภาษณ์สร้างมึงดู สบายดีอ้ายสบายดี
สบายดีสบายดีเบาหลี
<laughs> เดยเดยเดยโอ้ทาสีห้องพื้นหรือบ่นี่
เลยเลย
หรือบ่ได้ห้อง
มันบ่ได้ห้องเลย
โอ้บ่ห้องอย่ามันคันเฮาทาหลายลำเนาะ
เลยเลย
โอ้เจ้ามักสีนี่บ่ล่ะ
โดย
สีหยังนี่เขาเอิ้นว่าน่ะ
สีชมพู
โอ้บ่แม่นดอก บ่แม่นสีชมพูนี่ฮะ
แม่
เขาเอิ้นว่า
หลายรอบเพื่อได้ก็ได้บ่ได้ห้องเพื่อนก็ได้ มีสีห้องเพื่อน
อ๋อ ทาหลายรอบเอาแห้งคักเพราะว่ามันเหลืออยู่แล้วสีเนี่ย
เลยเลย
มันหลาย เนาะ โอ้ติดตัวเจ้าเลือกเองบ่สีนี่ล่ะ
โดยน่ะไอ้กล่องสีขาว
ใส่
สีขาวตัวนี้
ไปทาใช้นี่
ไว้ทานอยู่ใน
ทาอยู่ในบ่
โดย
สีของแท้ได้นี่ เจ้าฮู้บ่สีของแท้
โบฮู
สีเดนโซ่เฮ้ย เดนโซ่มันก็ของแท้เด้
โดย
เจ้านอนอยู่ไสกลางคืน
นอนอยู่นี่
รีวิวบ่อนนอนเจ้าดู ใช้บ่อนนอนเจ้านะ นอนกับพ่อเฒ่าบ่พ่อเฒ่านอนบ่อนใหญ่เจ้านอนบ่อนน้อย
เลย บอกว่าตู้นอนตัวนี้น้องไอเดียนอนตัวนั้น
เจ้านอนตัวใหญ่
เลย
อ้าว
สวัสดีบ่าวลี
โดยไปดีพอ
น้อย
บ่ได้มา 2-3 มื้อนะเนาะ
น้อย
บ่ได้มาอัปเดตน้อง 2-3 มื้อแล้วมีแต่หมู่เขามาเขาเบ้าสีจันทร์เบ้าบอย
น้อย น้อย น้อย
หลายๆเบ้าเนาะ
น้อย
เขามาเบ้าลีก็กลายไปไกลมาก็บ่ได้แว่เพราะว่าภารกิจ
แมน
หลายพ่อเฒ่าเอ้ย
น้อยน้อย
ภารกิจหลายก็เลยบ่ได้แว่น้องเพิ่นน้องเพิ่นคือสิบ่เหงาดอกว่ะมีเอื้อยอ้ายเข้ามาหลายคนอยู่ หรือจะเหงาบ่
เหงา
เอ้าตัวฉันหาผู้บ่าวแล้วบัดนี้ เอาบ่ <laughs> บ่เหงาอยากมีแฟน บ่อยากมีแฟนบ่
บ่
จักปีแล้ว7 ปี
แปะ
8 ปี
เออไม่เจ็ดเถอะดอก
7 ปีข่อยมีแฟนนะตอน7 ปีข่อยนะ แฟนข่อยหลายคนนะ7 ปีนะ บ่ธรรมดาได้ข่อย แม่นสิคือเจ้า เจ้าลองเว้าไทยมึงหนู เว้าเป็นบ่ ลองเว้าคือเว้าในโทรทัศน์นี่นะ
อยากเอา
เบิ่งข่อยสิสอน สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไอเดีย กินข้าวแล้วเว้า action
สวัสดีค่ะวันน้องไอ
เออนมมือพร้อมตี
สวัสดีค่ะวันนี้น้องไอเดียกินข้าวแล้ว
ห่านเว้าเป็นอยู่เด้นี่ ว่าเป็นกว่าน้องดุยอีก
ขอบคุณนะคะ
พอเด็กเก็บเด็กน้อยกับคนหนู
เบ้า แม่นว่า
โดย
เว้าแบบนี้หนูขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่ช่วยเหลือ และเอ็นดูน้องไอเดียว่าได้
สวัสดีค่ะ
หนูขอขอบคุณ
หนูขอขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
และพี่ๆยูทูบเบอร์
พี่พี่ยูทูบเบอร์
ที่เข้ามาหาน้องไอเดีย
ที่มาหาน้องไอเดีย
ทำให้น้องไอเดียไม่เหงา
ทำให้น้องไอเดียไม่เหงา
แล้วน้องไอเดียจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
น้องไอเดียสิโตเป็นผู้ใหญ่ใจดี
โอ้โหสุดยอดเลย <laughs> เยี่ยมบ่เมื่อนบ่
ม่วน
จะว่าได้ <laughs> เฮ้ยจะม่วงแล้วนี่
บ่
6 โมง
เข่ากับบ่ทันหนึ่งบ่นี่
กินข้าวเย็น
นุ่งแต่เช้าแล้วก็อย่าเลย
หนึ่งแต่เช้าแล้วก็อย่าเลย กินข้าวเย็นนะ
ยุงกัด
กินข้าวเย็น
บ่แข็งบ่ข้าวเย็น
บ่ พูดแล้วมื้อเช้า
ยุงครบเจ้าบ่กลางมุ้งกลางอยู่บ่มุ้งน่ะนอน
พ่อ
กลางนั่นแล้ว
กลาง
อ๋อกลางมุ้งนอนแล้วพี่น้องเอ้ยน้องไอเดียเพิ่น
บ่กลาง บ่ได้แล้ว อันตรายแล้วบ่กลางมุงยุงโตใหญ่ๆครับ
โดย อันตรายบ่กลางมุ้งเนาะ
โดย
โดย
กลางทุกมื้อ
กลางทุกมื้อวะ เก่ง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 น้องไอเดียนี่เราอันนั้นได้แต่ละมือเราดูอยู่ไหนดูอยู่บ่
ดู
เจ้าซอยอยู่บ่ซอยสร้างนี่ซอยเบาเก้านี่
ซอย
ซอยอยู่
เลย
ซอยอิหยังล่ะ
เอาน้ำให้เพิ่นกิน
อุ้ยสุดยอดสุดยอดแล้วคันได้เอาน้ำให้เพิ่นกินเนี่ยเพราะว่าการหิวน้ำนี่มันเฮ็ดให้เฮาเมื่อยเด้ถ้าบ่ได้กินน้ำเฮ็ดให้เฮาเมื่อยช็อกเลยแกะนี่ยังนะอันนี้บ่รถถีบล้มอ่ะขี่จะได้มันจึงล้ม
ขี่เร็ว
ขี่ไวบ่เจ้าจะขี่ออกทางเดินขี่บ่เก่งฮะโอ้ตึกตกพี่น้องใช้ว่าได้รถทัดใหม่พร้อมบ่
เลย
ได้เบิ่งอยู่บ่ล่ะ
ได้เบิ่ง
เบิ่งช่องได้จะเบิ่ง
หลายช่อง
ไปช่อง
เลย
มือการ์ตูนนะ
หนังการ์ตูนตะกี้นะ
โดเรมอนบ่
หาเบิ่งการ์ตูนหาเบิ่งแล้วแล้วพอตู้ต้องแล้วหาบ่ได้เบิ่งมันนี่
มันบ่
เราได้เบิ่งข่าวมันนี่
พอตู้เรามักเบิ่งข่าวพังข่าวเราก็เฮ็ดตะลีว่ามันเสียล่ะที่จริงแล้วตัวเจ้าได้ฮะแล้วตัวเจ้าไปว่าอยู่มันเป็นจะได้เจ็บแม่งบ่ล่ะแต่โดนแล้วบ่นี่
คน
2-3 มื้อแล้วบ่
เช้าแล้ว
ใครอยู่เด็กน้อยเนาะเพิ่นดีไว้เด็กน้อยบ่คือผู้ใหญ่ได้ผู้ใหญ่สิดีซ่าก่อน
อนามัยตลอดล้างตลอด
ล้างแผลบ่เพิ่นซื้อยามาให้ล้างแผลบ่
เนาะ
โอ้
ใช้ยาตลอด
โดย
3-4 มื้อก็ตกเกล็ดออก
แม่นบ่
แล้ว
เป็นได้อันคือว่าอ้ายเห็นคลิปคลิปหนึ่งของเจ้าว่าได้คุยกับพ่อบ่
บ่
อ้าว
ได้คุย
แม่นบ่วะเห็นน่ะปกคลิปจากปกคลิปไปเนาะพี่น้องก็เห็นก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเราอาจสิตาเบาลีบ่ดีบ่จักตาบ่ดีนะตาพางแล้วจะมีรูปพ่อกับแม่จะได้แม่นบ่
มี
อยู่ไสล่ะ
อยู่ในเฮือน
เจ้าเก็บไว้ดีบ่
เก็บไว้ดี
ขอเบิ่งได้บ่
เบิ่งได้
ไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งขึ้นเอาให้เบิ่งแน่จะเปิดไฟเด้อขึ้นไปนะเปิดเป็นบ่
พูดเป็น
เอ้าไฟนี่บ่เปิดได้เจ้าเนาะไถเทียบแล้วเปิดเลยบ่พอเท่านี่
อย่าเพิ่งเสียบ
เทียบเลยเด้อล่ะเด้อ
นี่
ปักเทียบไผหันเทียบแน่
ให้น้องเพิ่นขึ้นไปเอารูปมาให้เบิ่งพี่น้องเว้าลีบ่เคยเห็นเนาะเห็นในคลิปจะคลิปของยูทูบเบอร์ท่านใดเนาะเห็นในคลิปเพิ่นแล้วก็
พ่อกระเจเด้
เอาตัวไว้ใช้กินนี่
บุจักแล้ว
โอ้ยไปได้กะ
เฮาว่าอยู่บ่อนนี่
คันใช้ก็ยากแล้วล่ะ
เทียบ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 
มันยาก มันยากหลาย
เทียบปลั๊กไฟตรงนั้นเนาะ
ยากหลายก็ยาก ว่าน้องเพิ่นลงวางไว้บ่จ๊ะ
เทียบปลั๊กไฟเนาะไฟหงเนาะ
เสียบแล้ว
สังกะสีเรือบ่นี่
โดยเรือแผ่นเดียว
บ่ล่ะ สังกะสีเจ้าเรือบ่
โดย
ให้ข่อยซะข่อยสิเอาเมื่อเห็นทางลินนี่
เอาเลย
เอาโลดว่าติเอาเมื่อเห็นทางลินไหนนี่นะยาวไปนี่แห้งเต็มโอ่งไว้เด้อนี่ ยาวเต็มโอ่งไว้พี่น้องเอ้ย เบาหลีสิเอาเบิดแล้วมีหยังกระบาดนี่เนาะ โคตรโหดเลยเบาหลีนี่ แถมเอ้า โอ้แสดงว่าเพิ่นบ่มักและเพิ่นป้าตัวนี้เนาะ ผู้จังใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอาจสิบ่มักอัน สักโคก
นี่เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่ หามาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มาเบิ่งอยู่เพิ่น
เบิ่งอยู่ไส ไผซื้อให้ชุดโกโกวานี่คืองามแท้นี่
ชื่อตะโดนเลย
เจ้าซื้อบ่ โอ้ นี่แต่คือหุ่งแท้บ่เปิดแต่ดนข่อยเปิดไว้โทรศัพท์ข่อย ไผมึงเนาะ
อยู่ใส่เลยนะ
รูปเจ้าตอนนังน้อยมีบ่ข่อยสิถ่ายเอานี่
นี่
พ่อเจ้าแม่เจ้า แม่นบ่นี่
มี คุกคีตัวหนึ่งก็มีอยู่
แม่น พ่อกับแม่เราพี่น้อง
นี่เห็นละ
เก็บไว้ดีๆเด้นี่ชื่อจังได๋พ่อเจ้าดิ
สื่อไทย
ชื่อชาย
สื่อไทย
เพิ่นเป็นคนจังหวัดมุกดาหารบ่
จ้ะ
จังหวัดมุกดาหาร
นี่เอ้า
โอ้ขอโทษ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  แม่เจ้าบ่นี่
เลย
เอ้า ตอนเจ้ายังน้อยนี่
เลย
ปีหนึ่งใช่นี่
อันทายอยู่หงหมอเนี่ย ไปได้อยู่หงหมอเมือง
ตัวนี้ขาดแล้ว
อ๋อ เอาอีหล่าไว้ใช้ตัวขาดเบิ่ง นางน้อยนี่น้อยแห้งอันนี้
1 เดือน
โอ้เดือนเดียวก็ มีหูบแล้ว หูบอ้ายบ่ได้มีได้เดือนเดียว
ได้หมด
หูบเจ้าหลายๆได้หูบเจ้าเนาะเจ้าเก็บไว้ดีๆเด้อ ไว้เพิ่นเบิ่งเวลาเพิ่นมาหาเจ้า
เอาไว้ให้พ่อบุญธรรมเด้ พ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมเพิ่นสิมาผูกแขนเด้
มื้อใด
จักยังว่าจักมือเพิ่นยังไข้บ่สบาย
เป็นตะเพงแท้
อยู่ไสเพิ่นน่ะ
อยู่เมืองนอกพุ่นนะ
โอ้บ่ละ จะมีพ่อแม่บุญธรรมบ่
โดย
ก็คือพ่อหักแม่หักเนาะ
แม่นกับพ่อฮักแม่ฮัก
โอ้โดย
เพิ่นสิมาผูกคอต่อแขน
เป็นลูกเป็นเต้าบ่
เดา
โดย
ยุงกัด
เพิ่นเอ็นดูเนาะ เพิ่นสิส่งให้ร่ำให้เรียนบ่
ส่งให้อามาเฮียนแล้วก็ ที่อยู่ทางด้านครอบครัวขาดเคินหยังเพิ่นก็สิรับเลี้ยงรับเกลือ
โอ้คนน้อยบ่
กลุ่มใหญ่
โอ้เบิ่งแป๊บนึงก่อน เอ้าเจ้าเอาอีช่างมาให้ข่อยอันนี้ ถูข่อยติหรือข่อยบ่
<laughs> ชิบวาย
ถูเจ้า ป๊บแล้ว เดี๋ยว มาให้ลายแท้นี่
นี่
มันโป่งลายบ่ โอ้ขอบใจเด้ออ้ายเอ้ยเด้อ เพิ่นเอาให้อีกแล้วพี่น้อง มาแต่ละเทื่อเบาลิที่ให้เงินเราซื้อลูกเราซื้อขนมผู้เทื่อเลยเขาก็คือเห็นเนาะพี่น้อง น้องหยังใช่นี่ น้องฝน
โดย
โอ้ผู้งามเด้น้องฝนสบายดีเนี่ยล่ะสบายดีเนี่ย โอ้งามเด้นี่น้องจะบ่
บ่
หมู่เนาะ
ลูกพุ่นนะ ในบ้าน
คันบ่ได้กินแล้วขนมมานี่
ยัง
เอาว่าเงินซื้อขนม
เอา
มื้ออื่นซื้อขนมเด้อซื้อเนื้อกินชูพอเฒ่ากินพ่อ
เนอะ
เบาหลีมาถ่ายกับบ่ได้ถ่ายชื่อดอกพี่น้องเอ้ย ต้อง เราเป็นดาราเด้เขาต้องจ้างละได เพิ่งจะให้จัก4-50 พันนี่นะ 50,000พอ เก็บไว้ซื้อแนวกินให้พอเฒ่าวัดไส้
โอ้
นี่
ขอบใจนะ
ไว้ให้ น้อง ไอเดียน้องนาเดียน้องไอเดีย ซื้อ ขนมกินกินหลายบ่ได้เด้อขนมแขวแมง <laughs> อ้าวเฮ็ดจะได้เอานะ
ขอบใจเด้อ
ขอบเบิ่งว่าไว้ ขอบใจเด้อบ่าวโอลิว่าดิว่าไหม
ขอบใจเด้อว่าวอูลิ
อุ้ยดีดีดีเอาอีกละเก็บไว้ซื้อขนมกิน ไปซื้อขนมกินเด้อไว้ให้พ่อเฒ่าว่าเจ็บให้
เด้อ
กันเจ้าเชื่องระวังเชื่องแล้วหาเจ้าของบ่เห็นเฮาเจ้าของบ่เห็นนะ
ใจเด้อบ่าวลีเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โอเคโอเคบัดนี้สิมืดแล้วได้นี่เนาะ
โดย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 
ข่อยสิมืดได้บัดนี้พ่อเฒ่ามืดแล้ว
โดยโดยสบายดีลูกสบายดีเออ
เฮาขี่รถน้อยบ่คือ เพิ่นขี่รถใหญ่ได้
ระวังนะลูกเอ้ยตลอดปลอดภัยเด้อเมื่อถึงเฮือนถึงชาติเด้อ
แม่น ซุมื้อนี่ บ่ว่าสิเป็น บ่ย้านดอกเรื่อง ผีเรื่องสร้างอะ
บ่ย้านดอก
ย้านตั้งแต่สมัยนี้เว้าพวกอันที่บ่ดีก็
แม่นแม่น
สิ่งเสพติดมันหลายเนาะ
ตัวนั้นแหละ
โดยเอ้าโอเคบัดนี้น้องหล่าเดี๋ยวอ้ายสิกลับก่อนเด้อ
เออ สบายดีสบายดี
อยู่สบายด
สบายดีเนี่ยสบายีดีเด้
สบายดีเบาหลีเอ้ยเมื่อถึงเฮือนถึงชาติเด้อตลอดปลอดภัยเด้อ
อโดยอยู่ดีมีแฮง โดย
โจรมาเนี่ยก็คอยให้หลีกให้เว้นเด้อเหตุไว้มาผ่านมาน้อยมาใกล้
สบายดีสบายดีพ่อเฒ่า
คอยมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อไปตลอดปลอดภัยถึงเฮือนถึงชาติ
ขาวขนาดเลยสาธุ